อ่ะเวทีเรายังไม่กลมกล่อมค่ะ เราได้เห็นเรื่องราวและเราต้องมาเปิดเวทีในการให้ทุกคนเนี่ยแลกเปลี่ยนประเด็นต่างๆนะคะ ท่านผอ.กับท่านคุณครูนะคะ ก็ยังอยู่กับอาจารย์ศิและอาจารย์อาร์ตนะคะ ขอในช่วงเวลานี้เนาะขอให้ทุกคนนะคะที่อยู่ในห้องซูม ห้องส่งทาง Facebook Live นะคะ ส่งคำถามมาแลกเปลี่ยนกันได้เลยค่ะ อ่า
เดี๋ยวผมกับอาจารย์สิจะเป็นตัวกลางในการยิงคำถามให้นะครับ คุณครูส่งมาในช่องแชทนะครับ แล้วก็ในช่องคอมเมนต์ของ Facebook Live ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราคอยอ่านอยู่เหมือนกันนะครับ ในช่องแชทก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอ่านนะครับ
ค่ะ ในส่วนนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรามีทีมจากโรงเรียนหลายโรงเรียนที่เข้ามาร่วม แล้วก็มีอาจารย์คุณครูหลายท่านที่ได้มีประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้ที่เป็นเชิงบูรณาการแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตอนช่วงรอคำถามอาจารย์สิมีเห็นแล้วว่าเข้ามาเนาะก็คือคุณครูตาลคุณครูตาลขาเป็นครูต้นเรื่องของเวทีที่หนึ่งมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยเป็นยังไงบ้าง นะคะ ในส่วนของการได้เห็นเรื่องราวของบ้านพรุจำปากับในส่วนที่คุณครูบ้านกูกูได้ทำงานมา มีส่วนไหนที่มองแล้วว่าอุ๊ย ต้องไปเสริม ต้องไปเติม หรืออยากแลกเปลี่ยนว่าอะไรที่กูกูเห็นแล้วถ้าพรุจำปาเอาไปใช้ได้ก็จะดี เชิญครูตาเลยค่ะ คุณครูศรีวพรค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ ขอสวัสดีค่ะทั้ง อาจารย์ศรีนะคะอาจารย์อาร์ตท่านผอนะคะก็คณะครูโรงเรียนบ้านพรุจำปานะคะแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะทั้งทาง Zoom แล้วก็ทาง Facebook Live นะคะ ก็ตื่นเต้นทุกเวทีที่ได้ฟังเลยนะคะคือ จริงๆแล้วเป็นคนหนึ่งที่ที่ที่ติดตามการทำงานของท่านผอแล้วก็ได้ได้ได้ดูผ่านทาง Facebook ของเรียนบ้านพรุจำปามาตลอดว่ากิจกรรมยุวเกษตรแบบน่ารักมากนะคะซึ่งเราก็ได้มองผ่านทางทางภายนอกนะคะยิ่งพอวันนี้รู้สึกว่าพอได้มาฟังเนี่ยแบบต้องขอชื่นชมนะคะ ทุกส่วนเลยที่ที่แบบจัดกิจกรรมได้เป็นอย่างดีนะคะโดยตั้งแต่ท่านผอนะคะที่แบบว่ามีความเป็นผู้นำสูงในทุกๆด้านเป็นผู้นำให้กับคุณครูในทุกๆเรื่องแม้กระทั่งลงมาสอนเองนะคะซึ่งซึ่งตรงนี้รู้สึกว่ามันมันเหมือนกับว่า กำลังใจของคุณครูนะคะ ในการสอนอย่างน้อยๆไม่ไม่ใช่ว่าแค่ว่าตัวนักเรียนเองที่เจอปัญหา ก็คือถ้าคุณครูเจอปัญหาก็แน่นอนว่ามีมีท่านผอ.ที่พร้อมจะเป็นผู้ร่วมในการแก้ปัญหาไปกับคุณครูอะค่ะ ตรงนี้รู้สึกฟังแล้วแบบประทับใจมากเลยนะคะ แล้วก็ทั้งทั้งผอ.และตัวคุณครูเองนะคะ ที่ฟังแล้วเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่า น้องปิรัญญาบอกว่า ตัวคุณครูเป็นเหมือนกับนักเรียนจะมองท่านผอ.และคุณครูเป็นตัวอย่างในการในการที่จะปฏิบัติตามคำนี้ฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ค่ะคือคือนี่คือคำว่าเป็นโมเดลเป็นไอดอลหรือที่สำคัญจริงๆคำว่าเป็นแม่พิมพ์ซึ่งเมื่อก่อนไปอ่านมานะคะ อ่าจริงๆเป็นแม่พิมพ์แม่พิมพ์เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่บล็อกเดียวแม่พิมพ์ที่มีความยืดหยุ่นและแม่พิมพ์ที่แบบ อ่าทำให้เด็กๆสามารถที่จะมองแล้วนี่นี่คือสิ่งที่เขาต้องการที่จะเรียนแบบเรียนแบบเป็นไอดอลให้กับเขาเนี่ย ตรงตรงนี้เป็นแบบอย่างที่ดีให้เขาเนี่ยก็ก็คือรู้สึกชื่นชมมากนะคะแล้วก็การมีการดึงการฝังตัวตั้งแต่กระบวนการฝังตัวในชุมชนนะคะในส่วนของกระบวนการเรียนรู้จนเขาได้ปัญหา มาเพื่อจะมาต่อยอดตรงนี้เป็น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 จุดประกายสำคัญให้กับเด็กที่คิดว่า อนาคตถ้าเขาอยู่ในสังคมต่อไปอะค่ะอาจารย์สิเวลาที่ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรนะคะเขาจะมีทักษะกระบวนการที่เขาได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาในโรงเรียนตรงนี้ค่ะ เขาสามารถเอากระบวนการตรงนี้ไปสามารถแก้ปัญหาอื่นๆในชีวิตของเขาได้ นะคะแม้ว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแต่ทำซ้ำทำบ่อยคิดว่าเขาจะเกิดสมรรถนะที่จะเกิดขึ้นต่อไปอะค่ะตรงนี้ขอชื่นชมอย่างมากค่ะ
ตาลค่ะเมื่อกี้มีครูตาลจุดประเด็นที่บอกว่าชอบในประในส่วนที่เอานักเรียนไปฝังตัวบ้านกูกูทำแบบนี้ด้วยไหมคะตอนที่สอน
ตอนตอนที่ที่เราเราเริ่มต้นตอนของของบ้านกู้กูในหน่วยของขยะนะคะก็พานักเรียนลงไปฝังตัวก็คือไปไปดูในชุมชนที่เป็น เขาเขาเห็นจากในชุมชนว่ามีปัญหาขยะ ซึ่งตรงนั้นเขาก็เหมือนกับฝังเหมือนกับเรียนรู้มาจากชุมชนแล้วว่าเขาเกิดปัญหานี้แล้วเขาอยากแก้ปัญหานี้แล้วก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งถ้าของของบ้านกู้กูตรงที่ว่าก็มีอยู่หนึ่งชุมชนคือมันจะเป็นเป็นเหมือนชุมชนที่แบบชุมชนใหญ่นะคะแล้วเป็นซอยหนึ่งทับสิบทับสองโอ้เยอะแยะมากมายแล้วมีอยู่หนึ่งซอยที่มีเป็นเหมือนกับศูนย์ต้นแบบ ที่เป็นตัวอย่างให้กับซอยอื่นๆได้จริงๆเคยเคยถามกับท่านผู้นำศูนย์เนี่ยนะคะว่าทำไมทำได้แค่ตรงนี้อยู่อะไรแบบนี้เนาะเขาบอกเขาก็จะพยายามขยายต่อไปยังซอยอื่นๆแต่เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดโดยเริ่มจาก ชุมชนซอยของซอยหนึ่งซึ่งเราก็ได้มีโอกาสได้พาเด็กเข้าไปฝังตัวตรงนั้นแล้วเขาก็หวังว่าอนาคตก็จะขยาย ผลที่ได้จากการเรียนรู้ตรงนี้ไปยัง ส่วนอื่นๆนะคะ
อ๋อแสดงว่าในส่วนของบ้านกูกูเองก็มีเรื่องของการนำเด็กไปฝังตัวเนาะแล้วในส่วนประเด็นที่ทาง โรงเรียนบ้านพุจำปาได้นำเสนอมาตรงนี้ค่ะคุณครูตาลเห็นว่าตรงไหนที่ว่าเราจะต้องขอยืมละเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้กับโรงเรียนบ้านกูกูในการออกแบบหน่วยในปีที่สองของเรามีไหมคะครูตาล
สิ่งที่ที่เหมือนตอนตอนนี้ของไมกูกูเราเราอยากจะพัฒนาแบบปรับปรุงนะคะก็คือโดยเฉพาะกระบวนการวัดและประเมินผล นะคะซึ่งวันวันนี้ที่ได้ฟังก็แบบได้ได้ไอเดียมากมายนะคะที่จะไปต่อยอดในเรื่องของการวัดและประเมินผลค่ะอาจารย์ศรี
ได้ค่ะนะคะ ขอบคุณครูตาลมากเลยนะคะก็เห็นแล้วว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็มีแนวปฏิบัติแต่อย่างนึงคือการที่ ดึงนักเรียนไปอยู่ในบริบทที่เป็นความจริงหรือในเรื่องของชุมชนพื้นที่แวดล้อมเขาแล้วเขาจุดประกายการเรียนรู้เหล่านั้นเกิดขึ้นจากตัวเขาเองนะคะเขาเป็นเจ้าของการเรียนรู้แล้วก็เป็นเจ้าของการออกแบบที่ว่าเขาอยากจะเรียนอะไรทำอะไรนะคะอ่ะมีคำถามมาไหมคะอาจารย์อาร์ตขา อาจารย์อาร์ตปิดไมค์ค่ะ
แล้วขอโทษทีพอดีว่าสถานที่ออนไลน์อยู่กลางตลาดแล้วเขาก็กำลังขายมะม่วงขายอะไรกันอยู่เสียงดังดังก็เลยปิดไมค์ก่อนกลัวรบกวนคนอื่น เอ่อมีคำถามครับมีคำถามจากทางบ้านแอบแชทมาใน chat box นะครับ ถามว่า คุณครูมีความหนักใจไหมครับตอนที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดการเรียนรู้เนี่ยครับหมายหมายถึงว่าเราอ่ะตั้งแต่เราเรียนเลยตั้งแต่เราเรียนมาตั้งแต่เราเรียนครูมา เราก็จะชินกับการ ใช้ระบบการสอบใช่ไหมฮะ และทีนี้พออยู่มาวันหนึ่งเรามาเรียนรู้จากโครงการของราชภัฏภูเก็ตเรามาเรียนรู้จากโครงการหลายๆโครงการที่โรงเรียนและคุณครูได้เข้าร่วมเนี่ยครับแล้วเผอิญท่านผอ.ท่านก็มีแนวความคิดใหม่มา แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงโรงเรียนทั้งระบบอย่างเงี้ยครับ ทำให้การสอบน้อยลง แต่เอาตัวชี้วัดกับสมรรถนะเข้าไปแทรกอยู่ในรูปแบบของการประเมินที่เป็น formative assessment อย่างเงี้ยครับ ถามว่าตอนที่ ปรับเปลี่ยนเนี่ยครับ มีความลำบากใจไหมครับในในในฐานะของครูผู้สอนนะฮะ
อ่าอาจารย์ขา คือหนูหนูมาบรรจุได้ประมาณสองปีนิดๆนะคะ แล้วก็ท่านผอเนี่ยมามาอยู่ก่อนแล้วนะคะ โดยที่ท่านผอนะคะ เมื่อมาอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านเข้าโครงการของ ที เอฟ อี นะคะ Team for Education นะคะ แล้วก็มีการจัดการเรียนรู้ลักษณะนี้เลยค่ะ แล้วก็เข้ามาปุ๊บนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งสิ่งสิ่งที่คาดหวังนะคะ แล้วก็กับสิ่งที่คิดเนี่ยต่างกันเลย แต่แต่ท่านอาจารย์เชื่อไหมคะว่า เมื่อเราเข้ามาอยู่ในจุดนี้ แล้วเราเริ่มเข้ามาบรรจุระยะแรกเนี่ยค่ะ เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะอาจารย์สิ นะคะจากที่เราเรียนมาว่าเนี่ย
อืม
คณิตศาสตร์เนี่ยครูคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นคนที่เป็นครูที่กดคะแนนเด็กเยอะสุดแล้วจริงๆนะคะก็คือขี้ชิดคะแนนอะพูดตรงๆนะคะขี้ชิดคะแนนนะคะเคยไปฝึกสอนสังเกตการสอนเนี่ยไม่ให้นิดเดียวก็ไม่ให้นะคะแต่เมื่อเรามาเห็นผู้นำนะคะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะอาจารย์เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามผู้นำนะคะผู้นำไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงคุณครูแล้วไม่ให้อะไรคุณครูเลยนะคะอาจารย์แต่ผู้นำเนี่ยให้ความรู้กับคุณครูค่ะอาจารย์ถ้าคุณครูไม่รู้ตรงไหนผู้นำเป็นวิทยากรให้ทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นการเขียนแผนไม่ว่าจะเป็นการจัดกระบวนการรู้นะคะตรงนี้ทำให้ผู้ตามเหมือนพวกหนูนะคะเป็นผู้อ่ะคอยสนับสนุนผู้นำไปในตัวด้วยแล้วก็ช่วยโรงเรียนในการพัฒนานักเรียนค่ะอาจารย์
อาจารย์อาร์ตแปลว่าพอฟังจากอาจารย์คุณครูปริญญาแล้วเนี่ยเราต้องถามผู้นำว่ามีความลำบากใจไหมตอนที่แบบว่าสร้างบรรยากาศการประเมินที่ไม่ใช่มาจากแบบทดสอบอย่างเดียวเนาะ
ตรงนี้
ใช่
แล้วสุดท้ายเนี่ย
คือคือ คือผมเข้าใจคนที่ถามมานะอาจารย์ศรีเพราะว่าเหมือนเราเองเราเป็นครูอะเราก็จะชินกับว่าอ่ะต้องมีสอบเก็บคะแนนนะตามตัวชี้วัดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีนี้พอเปลี่ยนรูปแบบไปเลยอ่ะแต่แต่แต่เมื่อกี้ฟังจากเสียงหัวเราะของคุณครูคุณตอนตอนเปลี่ยนผ่านผมว่าก็ก็คงจะมีความงงๆหน่อยๆไหมว่าเอ้ยจะทำยังไงแต่ว่าพอพอเปลี่ยนผ่านมาแล้วมันราบรื่น
อ่า
มันโอเคกับผู้ปกครองมันโอเคกับการตอบโจทย์สพฐ
อืม
มันโอเคกับเด็ก มันก็เป็นนวัตกรรมใหม่ผมว่าผมขอใช้คำว่านวัตกรรมเนาะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยอ่ะเออแล้วก็ผมมองว่ามันเป็นมันเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะให้โรงเรียนอื่นได้ลองขับเคลื่อนตามอาจจะไม่ใช่ทุกหน่วยการเรียนรู้แต่ว่า ลองดูหน่วยการเรียนรู้เล็กๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราลองบูรณาการในทุกสาระวิชาทำเป็น project base ขึ้นมา แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ลองทำฟอร์มการประเมินที่เกิดจาก การรวบเอาตัวชี้วัดเอาสมรรถนะมารวมกันแล้วก็สังเกตตัวพฤติกรรมออกมาหรือว่าเหมือนที่ผอ.จะชอบพูดตลอดว่าเราลอง oral test ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับให้เด็กนำเสนอไหม แล้วก็องค์ความรู้มันก็ได้มาจากความจริงที่เด็กรู้จริงๆตอบได้จริงๆลงมือทำจริงๆ ผมว่ามันผมว่าสำหรับผมมันเป็นความ Amazing มากเลย ที่ที่เห็นนะฮะเพราะว่าตัวเองยังไม่เคยทำอ่าในฐานะที่ตัวเองก็เป็นครูคนหนึ่งตัวเองก็ยังไม่เคยทำแบบนี้แต่คิดว่าจะลองแล้วล่ะเดี๋ยวเทอมหน้าจะลองดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราลองทำแบบนี้ดูดีไหม ที่ที่อยากถามพอพอพอท่านผู้ชมทางบ้านถามมาปุ๊บที่ผมเลือกคำถามนี้ขึ้นมาถามก่อนเพราะว่าผมก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมติผมจำเป็นจะต้องเปลี่ยนผ่าน ผมต้องเตรียมตัวอะไรบ้างต้องต้องทำใจอะไรบ้าง เออประมาณนั้นนะครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมดรอาร์ตครับ คือจริงๆจะบอกดรอาร์ตว่าจริงๆที่มาเนี่ยผมก็เป็นครูคนหนึ่งในเมื่อก่อน และเป็นครูเอกชีววิทยาสอนมปลาย ชีวะท่านก็รู้ว่าเด็กที่ออกมาคือเป็นแพทย์พยาบาลสาธารณสุขลูกศิษย์ผมส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น แต่พอลูกศิษย์ไปไปเรียนต่อและมี feedback กลับมาครับ เขาบอกว่าการกากบาทของอาจารย์ที่กากบาทสอบหนู พอไปเรียนระดับมหาลัยเนี่ย มันไม่สามารถ memory เป็น long time ได้ นั่นคือจุดเหตุของความเป็นครูที่พามาต่อจนถึงที่โรงเรียนปัจจุบัน เมื่อเราสอนเด็กแบบ remember เข้าไป เด็กไม่สามารถไปเป็นไปเรียน physio เรียน anatomy แล้ว remember ได้ได้นาน ผมเป็นครูที่โหดมากก็คือเด็กจะต้องท่องท่องสรีระท่องอะไรต่างๆ ได้ตั้งแต่มัธยม แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษร้อยเปอร์เซ็นต์ในการในการในการ label ทุกอย่าง แต่พอ feedback กลับมาไม่ประสบความสำเร็จ
อุ้ยตายแล้ว ผอหานึกถึงตัวเองเลย นึกถึงตัวเองเลยผมก็จะตั้งมาตรฐานเหมือนผอเลยอะว่าจะต้องจะต้องท่องชื่อกระดูกต้องท่องอะไรได้ไหมผมเองเป็นครูชีวะเหมือนกันน่ะ
ใช่ ใช่ครับ ครับแต่พอ feedback กลับมาจากเด็กที่ไปเรียน physio เรียน anatomy ที่เป็นลูกศิษย์ที่เป็นแพทย์พยาบาลเนี่ยปรากฏว่ามันมันไม่ไม่ไปประสบความสำเร็จ เด็กเก่งแต่กากบาทตอนเข้าเรียน
อืม
แต่พอไปเรียนจริงนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่อาจารย์สอนมาเนี่ยมันเหมือนต้องมานั่งท่องใหม่ ก็เลยบอกว่านั้นเอาแบบนี้เราเปลี่ยนใหม่
อืม
เปลี่ยนการเรียนรู้เป็นผมจะชอบเอาเด็กเด็กที่จบม หก ผ่านมือผมต้องสามารถต้มกบ ต้มกบผ่ากบ เอากระดูกออกมาเลาะชิ้นเนื้อแล้วสามารถเอากบมาต่อเป็นกระดูก คือคลาสนี้เป็นคลาสหนึ่งปีการศึกษาที่เด็กจะต้องสามารถเรียนจากการปฏิบัติแล้วใช้ oral test คุยกันไม่ใช่สอบครับ เป็นการ oral test คุยกันเหมือนกับเหมือนกับรูปแบบของของสิงคโปร์ที่เขานั่งคุยกับอาจารย์กับ professor ไม่ใช่นั่งสอบ แต่ถ้าเกิดผมไปหาดรอาร์ตเนี่ยผมรู้สึกว่าผมกลัวอาจารย์มากเพราะอาจารย์จะเป็นสอบสอบวิทยานิพนธ์ผมเลยเนี่ย แต่ประเทศไทยยังถูกว่ากลัว แต่ของเขามองว่าเป็นเป็นเหมือนกับ เป็นพี่เลี้ยง เป็นผู้ดูแล ก็เหมือนกันผมผมซอซอผมเป็นอาจารย์เป็นครูชีวะ ผมเป็นเด็ก เรานั่งคุยแล้วเราก็ดูพัฒนาการของเด็กว่าเฮ้ยเด็กเก่งขึ้น เด็กสามารถที่จะตอบได้ว่าเออตัว skeleton ตัวนี้มันคืออะไรคืออะไร เพราะฉะนั้นจากจุดเหตุตรงนี้ครับ ผมมองว่า จากความล้มเหลวของการที่เด็กไปเรียนต่อยอดในระดับมหาลัยเพราะผมใส่ใจเด็กตั้งแต่เรียนอยู่กับเรา แล้วไปแล้วเขาเกิดข้อบกพร่องอะไร เป็นจุดเหตุสำคัญเลยครับ ผมว่า เออถ้าถามว่าครูต้องเตรียมใจยังไง ครูต้องถามกลับตัวเองว่า ตอนที่เราเคยไปนั่งประชุมเด็กคนเยอะๆอะครับท่านสนใจจริงเหรอครับ พอกลับมาระหว่างทางความรู้ที่ท่านได้เวลาไปประชุมสัมมนาเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับเพราะกลับมาตอบโจทย์ตัวเอง แล้วเปลี่ยน mindset ตัวเอง ผมบอกครูสามอย่างเสมอครับหนึ่งต้อง growth เออหนึ่งต้องต้อง positive แต่ไม่โลกสวยสองต้อง growth mindset ไม่ fix mindset ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง ปีหน้าถ้าหลักสูตรมาใหม่เอาเปลี่ยนใหม่ แต่เราก็ growth ไปอย่าไปแบบเปลี่ยนอีกแล้วอะไรอีกแล้ว ผมจะไม่สร้างครูเป็นเจตคติแบบนั้น positive growth mindset แล้วก็ตอนสุดท้ายคือตามชีวะเลยครับ ต้อง adapt ครับ ชีวิตมนุษย์ต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงคุณจะถูกสูญพันธุ์ไปโดยธรรมชาติ อันนี้คือหลักคิดของครูชีวะครับ ขอบคุณครับ
ทันเลยเหรอคะโอเคค่ะนะคะขอบคุณท่านผอมากๆเลยนะคะอ่ะอาจารย์อาร์ตจริงๆวันนี้เนี่ยเราก็มีท่านผออีกท่านหนึ่งนะคะที่เข้ามาร่วมรับฟังนะคะเราก็จะเชิญท่านมาแลกเปลี่ยนด้วยเพราะว่าท่านก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะที่มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการเหมือนกันนะคะ
อ่า
เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเชิญท่านอาจารย์สุชนนะคะของบ้านบางโรงนะคะอาจารย์คะท่านผออยู่กับอาจารย์สิไหมคะ
ครับเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ใส่สีชมพูเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ อยู่บ้านครับ
<laughs>
ตั้งฟังอยู่ตลอดครับ
อ่าที่โรงเรียนนะคะท่านผอค่ะวันนี้ที่ฟังทางบ้านพุ บ้านพุจำปาแล้วอะค่ะทางโรงเรียนของอ่าบ้านบางโรงเนี่ยค่ะมีแนวทางการปฏิบัติที่เหมือนหรือแตกต่างกับในส่วนของบ้านพุจำปาบ้างไหมคะ
ของโรงเรียนบ้านบางโรงเนี่ยนะครับ การดำเนินการเนี่ยก็ รูปแบบคล้ายๆกันแต่คงจะไม่ไม่พีคถึงระดับ masterpiece ระดับผู้จำปาอยู่แล้วเพราะของเขาเป็นต้นเรื่องเป็น จริงๆแล้วท่านผอสุรชัยเนี่ยเป็นที่ปรึกษาผม ผมมีเรื่องด้านใช่เป็นเครือข่ายที่เราได้พูดคุยกัน
อ๋อเป็นเครือข่าย
กันบ่อยผมก็ไปสอบถามไปศึกษาไปพูดคุยกับท่านผอสุรชัยอยู่บ่อยแล้วก็เห็น เห็นจริงๆว่าที่นั่นเขาทำได้ เขามีทีมงานมีท่านผอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นท่านผอที่เป็นผู้นำที่ กล้าเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ยุคแรกๆครับตั้งแต่ยุคแรกๆที่ของเรียนผู้จำปาสมัยก่อนแล้วก็ตอนนี้ที่ท่านเข้ามาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงก็เห็นความสำเร็จใน ปีในปีที่ผ่านมาถือว่า ภาคภูมิใจกับชุมชนแทนด้วยนะครับในส่วนของเรียนบ้านบางโรงเนี่ยก็ ปีการศึกษาที่ผ่านมาเราก็ได้ดำเนินการเกี่ยวกับธนาคารปูซึ่งก็ลงไปในชุมชนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ให้นักเรียนได้ไปเรียนรู้ในชุมชนเช่นเดียวกันแต่ว่ากระบวนการที่ได้นั่งฟังตั้งแต่ต้นมาก็รู้สึกได้เลยว่าของผู้จำปาเนี่ยเขาจะเป็นแบบ เข้าถึงเป้าหมายแล้วก็ ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็คุณครูทำแล้ว มีรอยยิ้มไปในระหว่างการการการดำเนินการจัดการเรียนการสอนนะคุณครูปริยาเล่าเล่ามาก็มีรอยยิ้มมี มีความสุขนะแล้วมันก็สะท้อนเป็นขั้นๆไปเมื่อนักเรียนมีความสุขแสดงออกมาครูก็ดีใจครูก็มีความสุขผอ.ก็มีความสุขโรงเรียนก็มีคุณภาพชุมชนก็ดีขึ้นมันจะเป็นลำดับขั้นตอนขึ้นไปซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่าง ชื่นชมอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะแล้วบ้านบางโรงเห็นจุดไหนที่คิดว่าบ้านบางโรงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปีสองเราเราไม่ยอมแล้วเดี๋ยวเราจะต้องดึงมาใช้บ้างมีจุดไหนไหมคะ
ของว่าที่เห็นนี่ก็คือ ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ฟังมาเนี่ยก็คือกระบวนการต่างๆที่จะทำเนี่ยของผู้จำปามีขั้นตอนที่ชัดเจนนะครับมีใช้สเต็มเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นหลักอ่าเป็นกระบวนการ เป็นกระบวนการบูรณาการคือใช้สเต็มมีกระบวนการขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่หาปัญหาระบุปัญหาเข้าถึงชุมชนในส่วนนี้ของบางโรงเราก็มีลงนะครับเพียงแต่ว่า ความเข้มข้นจะต้องเอาจะต้องไปปรึกษาท่านผอ.สุรชัยเยอะแล้วครับว่า ทำยังไงถึงให้คุณครูเขาได้มีความ มี ให้คุณครูได้มีส่วนร่วมที่ ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเฉพาะวิชาของตนเองแต่นี่ก็คือว่าคุณครูเขาสอนทุกวิชาและคุณครูเขาสามารถบูรณาการกับทุกวิชาได้นะครับตรงนี้ได้แล้วก็นักเรียนเนี่ยนักเรียนทำยังไงที่ให้นักเรียนมีจุดประกายปัญหาของตนเองได้นี่ผมว่าเป็นการเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่ดีเพราะการเริ่มต้นที่ดีเพราะว่า เพราะถ้านักเรียนเอ่อเรียนรู้จากสิ่งที่ตนเองสนใจ มันก็จะเกิดการเรียนรู้การพัฒนาที่เห็นคุณค่าตอนตอนที่ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ คุณครูและก็ทางผอ.ได้นำเสนอเนี่ยก็เห็นแล้วก็ทุกขั้นตอนเนี่ยเป็นสิ่งที่โรงเรียนบ้านบางโรงต้องนำมาปรับใช้เยอะเลยแหละครับ แต่ว่าในเทอมนี้เราก็จะพยายาม
ค่ะ
พยายามขึ้นไป
เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้
ครับ
บ้านบางโรงอาจารย์ศรีก็ทำงานร่วมกันมาหลายปี ซึ่งเห็นพัฒนาการมากๆ ต้องขอชื่นชมอาจารย์ท่านผอ.สุชนมากๆ ว่าท่านก็เป็นผู้นำด้านวิชาการและก็ด้านบริหารจัดการรวมไปถึงด้านก่อสร้างด้วยนะคะ <laughs> ทำได้ทุกอย่าง <laughs> อันนี้แซวนะคะ เมื่อกี้ได้ยินว่าท่านอาจารย์สุชนกับทางท่านอาจารย์สุรชัยเป็นเครือข่ายทางการศึกษาฟังแบบนี้หัวใจที่เป็น เจ้าของโครงการเนาะหรือว่าทีมอาจารย์ศรีเนี่ยหัวใจพองโตเลยแหละว่าอุ้ยเขาไปคุยนอกรอบเขามีการแลกเปลี่ยนกันอ่ะโอ้ดีค่ะนี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์สุชนมากแล้วก็ทีมอาจารย์ศรีกับอาจารย์สุรชัยก็จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนของบ้านบางโรงด้วยค่ะเราทำงานเป็นทีมเนาะอาจารย์นะคะ
ใช่ครับครับ
อ่ะ
เดี๋ยวคุณชีวะไปช่วยครับ
ใช่อาชีวะ
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
แต่ไม่ต้องศูนย์พันนะคะ
ได้ฟังได้ฟังแล้วรู้สึกปลื้มปริ่มมากเลยครับอาจารย์ศิ เมื่อกี้ตอนฟังผอสุชนเนาะตอนตอนแรกฟังผอสุรชัยแล้วผมก็ผมก็ยิ้มนะพอฟังผอสุชนอีกผมก็ยิ้มอีกท่านทำธนาคารปูใช่ไหมครับ
ค่ะ อ๋อใช่
ตอนนี้ผมกำลังมองว่าทั้งสองโรงเรียนเนี่ยดึงเอาจุดเด่นของทรัพยากรที่ที่มีอยู่ในโรงเรียน มามาบูรณาการกับความรู้ในโรงเรียนที่จะให้เด็กอะครับเพื่อจะผลิตออกมาเป็น ผมใช้คำว่าสินค้าเนาะ เพื่อจะผลิตสินค้าออกมาเพื่อจะเพิ่มมูลค่าของสิ่งที่มีในชุมชนเนี่ยครับซึ่งซึ่งผมมองว่าจริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่ยั่งยืนมากเลย ผมเคยอยู่ภูเก็ตฮะแล้วก็พอช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยก็พลิกผันมาอยู่กรุงเทพมหานครเราก็มองว่าการจัดการศึกษาของเราเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเราพยายามผลักดันให้การศึกษา ทำให้คนเนี่ยมีองค์ความรู้มากแล้วก็เข้ามาในเมืองหลวงเพื่อแสวงหาอะไรบางอย่าง เช่นอาจจะแสวงหาเงินแสวงหาชื่อเสียงความสำเร็จ แต่สุดท้ายนะฮะพอเกิดสถานการณ์โควิดขึ้นเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าเมื่อเกิดสถานการณ์โควิดขึ้นปุ๊บเนี่ย ความเป็นทุนนิยมเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ชีวิตจริงๆเมื่อเมื่อเมื่อเกิดสถานการณ์โควิด แต่สิ่งที่ท่านผอ.กำลังทำสิ่งที่โครงการกำลังทำเนี่ยผมมองว่าโดยส่วนตัวผมเลยนะ ผมมองว่ามันเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนแล้วก็องค์ความรู้ ต่อไปบางโรงก็จะมีธนาคารปูอาจจะเป็นแหล่งผลิตปูที่ดีที่สุดในประเทศอาจจะ เออแล้วก็เพิ่มมูลค่าได้โดยที่โดยที่เด็กไม่ต้องหนีออกจากชุมชนเด็กสามารถร่ำรวยเป็น เป็นเศรษฐีใหม่หรือเป็นผู้ประสบความสำเร็จในอาชีพอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในท้องถิ่นตัวเองและทุกคนก็ต้องอาศัยปูจากบางโรงนี่แหละเพราะว่าเป็นปูที่ดีที่สุดเลย เอ่อไม่จำเป็นต้องออกไปแสวงหาเพื่อความเจ็บตัวในการเข้าไปในเมืองใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มองว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยชุมชนเองก็ยั่งยืนความรู้เด็กเองก็ยั่งยืนแล้วเด็กก็จะอยากเรียนหนังสือมากขึ้นเพราะว่าเห็นความสำเร็จว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไปเรียนเรามีองค์ความรู้เราสามารถจะพัฒนาสิ่งที่เรามีอยู่ในมือได้อย่างเงี้ยครับผมผมมองว่าอันเนี้ยเป็นจุดที่ที่โอเคมากเลยครับและอีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์ศรีเมื่อกี้ผมชอบตอนที่อาจารย์สุรชัยพูดมากเลยก็คือมีคำว่า positive but not beautiful อันที่หนึ่งอันที่สองบอกว่า growth mindset not closed mindset อันที่สามบอกว่า adaptable in my life คือพอฟังปุ๊บโอเคถ้าเด็กได้แบบนี้แสดงว่าถ้าถ้าครูเป็นแบบนี้ผู้บริหารเป็นแบบนี้เด็กเป็นแบบนี้โอ้ประเทศไทยแบบสดใสมากเลยอ่ะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอติดตามโครงการนี้ต่อในเวทีต่อๆไปเลยเพราะว่าพอเข้ามาแล้วรู้สึกแบบ
ค่ะ ถอนตัวไม่ได้ใช่ไหมถอนตัวไม่ได้
รักมาก
<laughs> อ่ะ
เลยอ่ะ
อาจารย์อาร์ตค่ะมีคำถามจากผู้ชมทางบ้านซึ่งวันนี้เดี๋ยวขอ
สี่ต่อเลยนะครับ
ใช่
ถอนตัวไม่ได้รู้สึกตกหลุมรักไปแล้ว
เดี๋ยวจะขอเป็น ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะขอคำถามนี้เป็นคำถามสุดท้ายของผู้ชมทางบ้านเพื่อจะเปิดเวทีให้ผู้ทรงคุณวุฒินะคะท่านผอ.ขามีคำถามจากชาวทางบ้านค่ะบอกว่าแล้วการประเมินของชิ้นงานนักเรียนเนี่ยหรือกระบวนการทำงานของนักเรียนผู้ปกครองชุมชนมีส่วนร่วมในการประเมินการให้ feedback ไหมคะ แล้วทำอย่างไรคะ
ครับคือคือจริงๆช่วงแรกๆครับเรามีการ ในผมใช้เวทีของการประชุมผู้ปกครองครับในการชี้แจงว่าเนี่ยผมจะเปลี่ยนรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนนะเราไม่ได้เน้นที่เด็กนักเรียนมานั่งกากบาทและก็สอบเพียงอย่างเดียวแต่เด็กๆเนี่ยอาจจะต้องทำโครงการกิจกรรมแล้วก็อาจจะต้องทำปฏิบัติหรือว่าบางทีตอนเย็นอาจจะต้องเก็บเห็ดผมบอกหรือวันเสาร์อาทิตย์อาจจะต้องมาเก็บเห็ดนะและเด็กต้องพาไปขายนะ พยายามทำสร้างความเข้าใจให้เขาก่อนให้กับผู้ปกครองรับรู้กันก่อนสองเราเราเราบุกครับเราบุกลงไปหาหาผู้ปกครองที่บ้านไปดูว่าข้างบ้านของผู้ปกครองเนี่ยมีเห็ดไหมมีตะไคร้ไหมมีอะไรอยู่ไหมเพื่อให้รู้จักสภาพบ้านของเขาที่แท้จริงให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเชื่อมโยงกับชุมชนนะนะครับคือเหมือนกับสร้างความเข้าใจเข้าถึงให้เขาแบบรับรู้ว่าให้ยอมยอมรับเราก่อนนะครับ
อืม
พอเรารู้สึกว่าอ่ะเป็นพวกเราแล้วทีนี้นะครับหลักการคือพอเป็นพวกเราแล้วทีนี้พอเป็นพวกเราแล้วเราเริ่มบุกที่ป
อืม สร้างพวกสร้างทีม
หกครับ เราจะคุยกันเฉพาะในกลุ่มป หกเลยว่าอ่าผู้ปกครองป หกนะผู้ปกครองเด็กเด็กจบไปเนี่ยนอกจากเด็กสังเกตไหมเขาบอกเนี่ยมัธยมเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องอาชีพถ้าเด็กฝึกอาชีพหรือมีความสามารถตั้งแต่ตอนตอนประถมนะครับ หรือมีเบสิกพื้นฐานตั้งแต่ประถมเนี่ยเวลาเขาไปเรียนมัธยมเนี่ยเขาจะทำให้เขาเรียนได้ง่ายขึ้นเหมือนกับจูงใจเขาครับจูงใจสร้างความจูงใจหลังจากนั้นเรามีกระบวนการถ้าท่านเห็นภาพจากวิดีโอจะมีผู้ปกครองเข้ามาร่วมเห็นไหมครับในวิดีโอที่ถือไมค์นั่นคือผู้ปกครองนะครับเข้ามาร่วมกับโครงการเลยแล้วเวลามีการ Open Class จริงๆกระบวนการ Open Class เราทำกันมาก่อนก่อนที่จะเริ่มโครงการด้วยซ้ำนะครับก็คือหมายถึงว่าพาคณะกรรมการการศึกษามาเชิญผู้ปกครองเครือข่ายแล้วเดินดูโรงเรียนนะครับพอเดินดูโรงเรียนก็จะเห็นเลยว่าโรงเรียนตรงนี้ยังไม่ค่อยสวยไม่ค่อยน่าจะช่วยทำหาเงินมาทำอะไรคือคือเราให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมและเห็นห้องทุกห้องเห็นความเป็นอยู่ของเด็กๆนะครับนอกจากนี้ในกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองไอ้ของคุณครูครับจะมีผู้ปกครองอยู่ แต่ละวันคุณครูจะต้องส่งภาพเก็บเป็นอัลบั้มดื่มนมนะเก็บขยะนะกำลังรดน้ำต้นไม้นะผู้ปกครองจะมีความสบายใจมากหรือแม้แต่เพจโรงเรียนใช่ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของประเมินนะคะตัวประเมินการหรือตรงเนี้ยค่ะ
ใช่ผมกำลังผมกำลังบอกกำลังบอกจุดพีคว่าเราอยู่ๆมาถึงให้เขาประเมินเลยเนี่ยไม่ได้
โอเค
แต่เราต้องสร้างความความ ความรู้จักความเข้าใจในสิ่งที่เราดำเนินการอยู่
อืม
พอทุกอย่างลงตัวทีนี้เราก็จะบอกว่า ผู้ปกครองเข้ามาช่วยในการร่วมร่วมเรายังไม่ใช่คำว่าประเมินนะครับมาร่วมให้ข้อเสนอแนะพวกเราหน่อย เราจะคือผู้ปกครองเนี่ยเราในชุมชนเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ปกครองที่ที่อาจจะไม่ได้เป็นอาชีพที่สูงส่งอะไรเราเป็นอาชีพปกติของพวกเราเหมือนผมเนี่ยมาจากพ่อค้าแม่ค้าคนขายของทำงานโรงแรมพวกนี้ครับเป็นอาชีพที่มีทรงคุณค่าเหมือนกันแต่เราก็จะใช้วิธีการแบบธรรมดาคือเรามาช่วยดูกันหน่อยว่าเด็กๆเนี่ยที่ปลูกผักเนี่ยเป็นยังไงมีอะไรช่วยเสนอแนะไหมเด็กที่เอาผักแล้วมาทำเป็นสลัดเนี่ยมีข้อเสนอแนะเราเรียกว่าเป็นการใช้การวัดประเมินผลแบบแบบแนบเนียนนะครับ
อืม
ให้เขาเข้ามาเหมือนเข้ามาเยี่ยมโรงเรียนมาดูลูกหลานเขาคำตอบเลยไม่ใช่การมาให้เขานั่งติ๊กหนึ่งสองสามสี่แต่ครูต่างหากที่จะนั่งสะท้อนเวลาเขาสะท้อนให้เราฟังนะครับพอเดินเสร็จเขาจะมาสะท้อนให้เราฟังแล้วครูจะต้องทำหน้าที่ว่าไอ้ที่เขาร่วมประเมินแต่ละอย่างเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
เพราะก่อนหน้านี้ที่โครงการจะเข้ามาเราใช้แบบประเมินให้เขา ประสบความล้มเหลวครับเขาจะรู้สึกว่าติ๊กอะไรเนี่ย ติ๊กอะไร แต่พอเราได้รับคำชี้แนะจากผู้เชี่ยวชาญ ผมจำได้เลยผู้เชี่ยวชาญของเราที่ประเมินแผนนะครับ ท่านเก่งมาก ท่านบอกว่าการวัดผลการเขียนแผน การออกแบบไม่ใช่จะต้องมานั่งติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็ให้คะแนนอยู่ตลอดเวลา นี่คือนี่คือสิ่งที่อยากจะตอบให้ให้คนถามว่านี่คือความความรู้สึกของเราในการเปลี่ยนเปลี่ยนผันจนการเรียกว่าการมีส่วนร่วมแบบประเมินแบบแนบเนียนนะ
ค่ะ ฟังแล้วก็ยิ้มไปเลยค่ะท่านผอ คือเอาง่ายๆนะ ให้ผู้ปกครองชุมชนน่ะเป็นคนให้ข้อมูลในการประเมินส่วนครูเป็นผู้ประเมิน <laughs> ถูกต้องไหมในลักษณะอย่างนี้แนบเนียน
คือ ครูไม่ ใช่ครับ
นะคะ